ตอนนี้ทุเรียนออกเยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงทุเรียนนนทบุรี ตอนนี้แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ในความฝันแล้วนะคะ ไม่เคยเห็นว่าผลนี่มันเป็นอย่างไร ไม่เคยชิมนี่ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ก้านยาวนี่นะอร่อยมาก
แต่มีความหวังแล้วคุณสุวิทย์เพราะว่าที่สวนตาก้านนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดนนทบุรีนั้นกำลังเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรีเขามีการเพาะขยายพันธุ์ทุเรียนนนท์พันธุ์แท้ๆถึง 60 สายพันธุ์ด้วยกัน เพื่อขายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ สนใจใช่ไหมคะ สนใจไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ต้นกล้าทุเรียนจำนวนมากตั้งอนุบาลในที่ร่มอย่างทนุถนอม ซึ่งล้วนเป็นทุเรียนสายพันธุ์นนทบุรีพันธุ์แท้กว่า 60 สายพันธุ์ ที่สวนตาก้านอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีรวบรวมไว้ คุณอดิศรเจ้าของสวนบอกว่าทั้งหมดเป็นต้นที่ขยายพันธุ์จากต้นทุเรียนนนท์ดั้งเดิม ที่สามารถรักษาไว้หลังเกิดน้ำท่วมปี 2554 หลายสายพันธุ์หายากไม่มีให้เห็นแล้ว เช่นพันธุ์โบราณอย่างกำปั่นพวง กบวัดกล้วย กระดุมสีนาค หรือกลีบสมุทรที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อีหลวงต้นตระกูลของทุเรียนทุกชนิด หรือแม้แต่ยำมะหวาด ที่มีเนื้อแห้งกลิ่นอ่อนรสหวานมันอร่อย เช่นเดียวกับเม็ดนายายปรางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นที่ชื่นชอบของนักชิมทุเรียน รวมถึงพันธุ์ชูโรงสร้างชื่อให้กับทุเรียนนนท์อย่างก้านยาวและหมอนทองพันธุ์แท้
ไม่ครับเราเสียบเสร็จแล้วก็ใส่ตู้อบ ทิ้งไว้ประมาณ
คุณอดิศรเกษตรกรบอกอีกว่า การขยายพันธุ์รักษาพันธุ์แท้จะใช้การเสียบยอด โดยนำต้นตอทุเรียนป่าที่เพาะไว้ ผ่ากลางลึกประมาณ 1 นิ้ว
โอเค
จากนั้นเลือกกิ่งทุเรียนปาดเป็นสามเหลี่ยม
เอายอดนำมาเสียบ
เสียบกับตอมัดให้แน่น ตัดใบออกครึ่งใบ ก่อนนำต้นทั้งหมดเข้าตู้อบประมาณ 30 วัน
รากจากทุเรียนป่าเนี่ยจะหากินและแข็งแรงมากนะครับเมื่อมาเสียบกับทุเรียนพันธุ์ดีเนี่ยจะได้ต้นที่สมบูรณ์นะครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ย ต้นถ้าเป็นการเสียบจากตอทุเรียนป่าเนี่ยต้นจะสมบูรณ์และแข็งแรงมากครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เหมาะจะขยายพันธุ์ทุเรียนมากที่สุด ด้วยไม่โดนฝนชุ่มน้ำมากเกินไป ป้องกันโรคเน่าเชื้อรา ได้ต้นพันธุ์แท้สมบูรณ์แข็งแรง จนอายุได้ประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปี พร้อมจำหน่ายต้นละ 200-250 บาท
ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับนั่นก็คือว่าที่เห็นอยู่นะครับคือใบจะต้องสมบูรณ์ลำต้นต้องอวบและต้องตรงนะครับ เวลาเรา เตรียมไว้ให้เกษตรกรเนี่ยนะครับเราจะทำไว้ให้อย่างดีก็คือว่าทุเรียนนั้นพร้อมไปปลูกได้นะครับต้นต้องสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ
ใบก็จะประมาณนี้ หรือใหญ่สุดของเขาประมาณนี้
ที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรี
นะครับแต่ถ้าเป็นหมอนนนเนี่ยใบจะใหญ่มาก ดูลักษณะใบ
พร้อมแนะนำการปลูกทุเรียนให้ได้ผลดี
ใหญ่ ครับ ใหญ่กว่าหมอนที่อื่น
ทั้งดินน้ำ ปุ๋ยอินทรีย์ เทคนิคการดูแลต้นให้เติบโตได้ดี ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และน้ำทะเลหนุนถี่ที่เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นตัวของทุเรียนนนท์ ทั้งนี้ความร่วมมือของทุกฝ่ายและการปรับตัวพัฒนาของเกษตรกรจะช่วยเร่งการฟื้นฟูสวนทุเรียนนนท์คุณภาพให้เพิ่มมากขึ้นช่วยรักษาผลไม้ขึ้นชื่อและสร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืนโดยปัจจุบันเหลือพื้นที่ปลูกเพียง 43 ไร่และให้ผลผลิตได้เพียง 16 ไร่เท่านั้น ชุสนะ ตตยานนท์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน